สวัสดีค่ะ ดิฉันรัตดาวันฝอยทองนะคะ จากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นสมาชิกยูนิไลฟ์นะคะ วันนี้นะคะมีเรื่องที่ตื่นเต้นนะคะที่จะมา พบปะแล้วก็พูดคุยกับเกษตรกรท่านหนึ่งนะคะ อยู่ที่บ้านหนองตะอุดอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะคะ แล้วก็เป็นแปลงอ้อยที่ เป็นเกษตรที่ลดต้นทุนได้ ลดต้นทุนได้อย่างไรนะคะ แล้วก็เขาทำกันยังไงนะคะ มีเทคนิคอะไรบ้าง เดี๋ยวเราตามไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลุงคะแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับท่านเกษตรและท่านผู้ชมครับกับผมทองแดงพรหมดีนะครับผมก็อยู่ที่ ตำบล เมืองปักนะครับอำเภอปักธงชัยจังหวัดราชสีมานะครับ
คุณลุงมีความประทับใจตรงไหนบ้างคะ ในผลิตภัณฑ์นะคะ
เพิ่งใช้ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทปีแล้วมานะครั้งเดียวนะครับก็ประทับใจตรงที่ว่าเห็นมัน ต้นมันนั่น เขียวแล้วพุ่งนะครับพุ่งขึ้นมา จนแตกกอแตกอะไรนะครับจนลำอ้อยก็สูงนะครับใช้ครั้งเดียวแท้ๆนะปีกายทดลองดูนะครับอย่างหัวหน้านนท์ท่านมาแนะนำก็แค่นั้นเอง ก็ประทับใจนั่นก็เลยปีนี้นะครับก็คิดว่าจะใช้ถึง 100% ก็ว่าได้นะครับเพราะว่าได้แปลงนี้ได้ใส่ปุ๋ยสูตร18นะครับรองพื้น แล้วก็มาฝังปุ๋ยสูตร18อีกนะครับ แล้วก็มาฉีดยูโอนิกนี่นะครับน้ำกับผสม ยูนิแฟนนะครับ3 ครั้งนะครับปีนี้จะเป็นยังไงนะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนี่แหละครับก็ที่จริงผมทำมา5
ขอดูผลิตภัณฑ์
หรือ 6 ปีแล้วครับแต่ ได้บ้างไม่ได้ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างนะครับแต่ก็ใช้ปุ๋ยทั่วไปนะครับท้องตลาด
อ๋อ ค่ะ
แล้วเราก็เพิ่งมาหัดใช้ปี อย่างที่ผ่านมานั่นนะครับ
อ๋อ
ครั้งเดียวแล้วปีนี้ก็เลยเริ่มใช้ตั้งแต่ต้นปีเลย
อ้อยที่คุณลุงปลูกเนี่ยค่ะเป็นพันธุ์อะไรคะ
อ้อยที่ปลูกเนี่ยนะครับเป็นอ้อยขอนแก่น3นะครับ
อ๋อขอนแก่นสามแล้วดินนี่มีข้อแตกต่างไหมคะคุณลุง
ขอนแก่น 3นะครับ ตัวนี้สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับตัวดินเนี่ยมันจะแตกต่างกับปุ๋ยทั่วไปนะครับที่ผมใช้ผมประทับใจตรงที่ดินด้วย
ค่ะ
ทำไมผมถึงว่าประทับใจผมเห็นช่วงที่มันเขาเรียกว่าภาษาอีสานเขาเรียกว่ามาแซมอ้อย
ค่ะ
คือว่าอ้อยไม่ขึ้นนะเอามาแซมเขาขุดขึ้นมาดินมันจะซุย
ค่ะ อ
ดินมันจะ
ื
อะไรมันจะแตกต่างกับที่อื่นที่อื่นอยู่ข้างเคียงกันเนี่ยนะถ้าดินแห้งแล้วอะไรขุดแทบจะไม่เข้าเลยดินพวกนี้
ม ค่ะ ค่ะ
อันนี้ของเราจะซุยเลยนะครับ นี่ตรงนี้สำคัญ
นี่ค่ะก็จะเป็น
ดีนะครับนี่แหละต่างกัน
เนี่ยค่ะดิน ค่ะโอ
ดังนั้น้ก็คงมั่นใจได้นะครับ
พอเราเปรียบเทียบกับแปลงข้างๆกันนะคะคุณลุงอายุเท่ากันไหมคะอายุอ้อยระหว่างของเรากับของเขาอะค่ะ
ก็เลยมันอย่างนี้นะครับอ้อยเขาได้เป็นอ้อยตอ ข้างตอที่สองนะครับแต่ของเราเป็นตอแรกจะต่างกันทั้งนิดหนึ่งตอแรก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่ของเขาก็จะเป็นระบบอย่างเงี้ยอยู่ทุกครั้งที่เขาทำนะครับเพราะเขาใช้ปุ๋ยท้องตลาดมันรู้อยู่นะครับ
อ๋อ
อ้อยเขาอย่างนี้ แล้วดินเขาจะต่างกันเลยนะครับกับดินของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับ
อ๋อ
อ้อยเนี่ยมันก็แทนที่เขาตัดก่อนนี่เขาจะพุ่งเขาจะสูงกว่าเรา แต่เขาได้แค่นั้นนะครับ
อ
แต่ของเราขึ้นืมาปลูกในปลายเดือนธันวาเนี่ยเมื่อปลายเดือนธันวาเนี่ย
ม ค่ะ ค่ะ
ขึ้นมาระยะ5 เดือน มันก็ต่างกันเยอะนะครับ
อ๋อ
พุ่งกว่าแล้วอะไรกว่านะครับก็ดังที่เห็นแตกกอดีนะครับเนี่ยที่ท่านเห็นอยู่นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ฉะนั้นไว้ใจได้นะครับ ผมคิดว่ามั่นใจ
<laughs>
100% ของยูนิไลฟ์ครับ
ถ้าเผื่อใครสนใจนะคะให้ติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
อ๋อ อันนี้นะครับถ้าหากท่าน ใดนะครับ ที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็อยากจะ สนใจอยากมาชมหรือมาดูหรือมาถามนะครับ ก็ถามผมได้นะครับโทรถามผมได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0819994201 นะครับ อันตัวนี้นะครับ โทรถามมาเลยหรือจะมาแวะชมที่ไรก็ได้นะครับ
ค่ะ
มาที่วัดป่าคอนแก้วโทรศัพท์บอกผมก่อนนะครับ จะพาไปดู
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องจริงเชื่อมั่นได้นะครับ
ค่ะ
แทบว่า 100% เลยนะครับจะน่าขอให้เกษตรทุกท่านนะครับ ได้ลองไปใช้ดูนะครับ ครับก็คงมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ